อยากขายของดีไหมคะ ถ้าอยากขายของดีคุณต้องหยุดขาย เฮ้ย อยากขายของดีทำไมคุณหยุดขายเนี่ยนะ ถูกต้องค่ะ คุณต้องหยุดขายเพราะคนไม่ซื้อของ คนซื้อคุณนั่นแหละค่ะ คนซื้อคน คนไม่ซื้อของ ต่อให้คุณมี product ดีขนาดไหน คุณภาพเยี่ยมเจ๋งขนาดไหน เขาก็ไม่ซื้อคุณ ถ้าเขาไม่รู้จักคุณครูทำมาแล้วคุณมีคลังความรู้ครูเคยสอนมาก่อน แล้วคุณก็พยายามที่จะสอนพิเศษ พยายามเอาความรู้คุณเนี่ยออกสอนโดยเก็บเงินนะคะนี่คือการขายคุณนะเอาแต่ไม่ได้ผลครูขายไม่ได้เลยใช่แล้วนะคะ คนเขาซื้อของคุณ เขาต้องซื้อตัวคุณก่อนค่ะ วิธีของครูนั่นก็คือครูต้องเอาตัวครูขายออกไปก่อนค่ะ ด้วยวิธีการทำให้เขารู้จัก ด้วยวิธีการทำให้เขาหลงรักค่ะ คีแพงมากเลยนะให้คุณนะคะ คุณต้องทำให้คนคนนั้นหลงรักคุณก่อน รักคุณก่อน รู้จักคุณก่อน สนิทสนมคุณก่อน เขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไง อัธยาศัยยังไง นิสัยยังไง ใจคอยังไง ก่อน ถ้าเมื่อไหร่เขาสนใจคุณ เขารู้จักคุณ เขาจะค่อยๆเข้ามาสนใจคุณเอง แล้วนั่นของที่คุณมี คุณจะขายได้ในที่สุด ครูนะคะทำความรู้จักกับเขา ให้ลูกศิษย์ครูคุ้นเคยกับครูนะคะ ด้วยวิธีครูมี product ไง ครูก็เอาวิชาความรู้ครูเนี่ยออกสอนเขาโดยไม่เก็บสตังค์นะคะ สอนเพื่ออะไร ไม่ได้สอนเพื่ออยากขาย product นะคะ ไม่ได้สอนเพื่ออยากขายวิชานะคะ แต่สอนให้เขาคุ้นเคยกับเรา สอนให้เขาชินอยู่กับเรา สอนให้เขารู้จักเรามากขึ้น สอนว่าเอ้ย เราออกมาสอนเขาอะไร เราสอนเป็นยังไง เขาไว้ใจเราได้ไหม การสอนเราเป็นยังไง เขาชอบไหมที่เราสอนแบบนี้ พอเขาชอบแล้ว เขารักเราแล้ว เขาสนใจแล้ว เดี๋ยวคุณก็ขายได้เองอะค่ะ ที่สุดแล้วครูก็มีคนหลั่งไหลมากมายมาเรียนพิเศษกับครูเยอะแยะมากมายเลย นี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญ คุณอย่าขายของ คุณต้องขายตัวคุณก่อนค่ะ เมื่อไหร่แล้ว คุณขายตัวคุณไม่ได้ ของคุณสักกี่ชิ้น ดียังไง คุณก็ขายไม่ได้ค่ะ